ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับผม เออวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเกมตัวนี้นะครับผมแล้วก็ วิธีสมัครนะครับผมแล้วก็ แจกโค้ดนะครับโอเคครับผมนี่ครับผมตัวนี้เป็นเกม One Piece นะครับผม แต่ว่าภาพมันจะไม่ใช่ One Piece นะครับผมหลายๆคนใครที่สงสัยนะครับผมทำไมหาไม่เจอหรืออะไรยังไงนะครับผมภาพมันจะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้เลย นะครับ ความจำประมาณห้าร้อยกว่าเมกนะครับผม นี่ครับผม โอเคครับก็ไปดูวิธีการสมัครกันต่อเลยนะครับ นี่ครับผมก็เข้าให้เราโหลดเกมนะครับผมใน Play Store มานะครับผม แล้วเราก็เข้าเกมมานะครับผมแล้วก็นี่ครับผมจะขึ้นอย่างนี้นะ ให้เราคลิกเข้ามาลงทะเบียนนะครับ นี่คลิกเข้าตรงนี้เลยนะครับผมอันแรกให้ใส่เป็นอีเมลนะครับผม จะใส่เป็นอีเมลเราหรืออีเมลมั่วก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่เป็นอีเมลมั่วนะครับผมเวลาเราลืมรหัสมันจะกู้ไม่ได้นะครับผม โอเคครับข้างล่างก็เป็นรหัสผ่านแล้วนะครับผมแล้วก็ติ๊กนะครับผมติ๊กว่าคำว่าเห็นด้วยนะครับผมแล้วก็คลิกส่งนะครับผมแค่นี้ก็เป็นการ สมัครรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวโค้ดมันมีอยู่สามโค้ดนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมหรือ ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครมีอะไรอยากให้ผมทำอะไรก็บอกผมได้นะครับผมถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้ดูนะครับผม เออและอีกอย่างนะครับผมผมเล่นเซิร์ฟสามสิบสี่นะครับผมถ้าใครอยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ